เซตนี้นะคะ จัดให้ตามคำเรียกร้องของลูกค้าเลยค่ะ อยากจะสวยไวคูณ 2 นะคะ ที่มีวันสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะกลับบ้านช่วงปีใหม่ หรือวันแต่งงาน หรือจะออกงานปาร์ตี้อะไรต่างๆ ถ้าต้องการผิวใสออร่า แล้วก็หุ่น lean ไปในตัวด้วยค่ะ เราจัดเซตนี้ให้เลยค่ะ จากปกตินะคะ ราคา 2,995 บาทค่ะ วันนี้เอาไปเลย 1,995 บาทเท่านั้น หั่นราคาลดราคาให้เลย 1,000 บาทค่ะทุกคนเพื่อลูกค้าของปนัญชิตาทุกท่านนะคะ ใครที่ทานหมดเซตนี้นะคะ เห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ ผิวใสดูดีมีออร่าฉ่ำน้ำแบบอิ่มน้ำคือดูดีมากจริง ๆนะคะ ส่วนเพอร์พีทุกคนก็รู้ศักยภาพของนางอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดูพี่เอสุภาชัยเป็นตัวอย่างเลยค่ะ หุ่น lean หน้าท้องแบนราบมากๆเลยนะคะ ใครที่เซตนี้นะคะ เอาไปเลย 1 ซองก่อนนอนผสมกันนะคะ ทุกๆคืนนะคะ รับรองได้หมดเซตนี้คุณจะรักตัวเองมากๆเลยค่ะ นี่ก็ทานได้เป็นเดือนเลยนะคะ 1,995 บาท ถูกมาก